ทีตะปบแล้วตะปบได้แซงได้หรือไม่ได้
ประกอบได้ใส่หน้าหรือไม่ได้จะเป็นหนังม้วนเดิมได้ในนามของประดูทองเพราะว่าเมื่อสักครู่นั้นติดพักมาแล้วแต่ว่าในนามของเทพธรรมหรือว่าชดเทพเริ่มสับต้องบอลแล้วบี้แล้วเปิดไปไปห้าสิบห้าสิบไทยร้อยสิบสุดตาเริ่มจะได้หน้านาทีแต่ว่าในนามประดูงามถอรอบทำเอาต้องตามงอคอตามมากัดคอพยายามจะขึ้นนำอยู่นะว่าเฮ้ยให้พายเทพรักครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายประดูทองเคาะไล่เบียดมาประดูทองยังไม่หมดประดูทองในชายชาติทหารไล่เบียดเทพธรรมรัตน์เทพธรรมรัตน์จะหนีออกไม่ออกเทพธรรมรัตน์จะหนีออกไม่ออกเทพธรรมรัตน์หนีไม่เทพธรรมรัตน์หนีประดูทองซ้ำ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 มาแล้ว
ครับเรือทั้งคู่
เทพธรรมรัตน์ก็ค่อยๆปล่อยให้เรือไหลเสียบเข้าเส้นชัย
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้เรือร่องน้ำ น้ำเงินครับเทพ ธรรมรัตน์เป็นเรือชนะเทพธรรมรัตน์เป็นเรือชนะครับคว้าแชมป์คว้าถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปครองครับส่วนรองแชมป์ก็ได้แก่เรือเจ้าแม่ประดูทองจากกองทัพเรือครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรือคู่เอกถึงถ้วยพระราชทานดังๆเลยครับพี่น้อง อีกครั้งหนึ่งครับยังไม่พอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเทศบาลนครนนทบุรีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นั่น
ครับก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับท่านสจเล็กเมืองนนท์หรือว่าสมาชิกบริหารจังหวัดนะครับสมคิดมากวงผลสมจิตแว่นแก้วนะครับจิตเมืองนนท์ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันเรือในปีนี้บริษัทโตโยต้าเสริมสุขนะครับ